เต้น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 
ดูดู
เต้นเต้น
เออขาขาเอ้ยเอ้ย เอ้ย มามา
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องพลายทองคำนะคะ
มามา มาเลย มา
ดาวเรืองจะไปโรงเรียนแล้ววันนี้ พี่ทอง
มาครับเอฟ ซี ไปโรงเรียนกัน วันที่สองวันนี้ไหลนิดเดียวเอง อ่ะ
ยังแดดยังไม่ออกเนาะยังไม่ไหลเยอะ
ยืน ยิ้มจะหยุดสักทีไหมเป็นแบบนี้นะ เออ
ไปโรงเรียนกับดาวเรืองกันนะคะวันนี้ หน่อยไปโรงเรียนจะระทึกให้เห็นหรือเปล่าวันนี้ดาวเรือง
ไม่ได้เจอกันนะหลายวันแล้ว เป็นอย่างไรเฮ้ย
เสาร์อาทิตย์เมื่อกี้ก็ไม่ได้เจอพี่ฟ้า พาพ่อระทึกแน่เลยใช่ไหมดาวเรือง
อืม อัดฉีดให้แล้วไม่จอย ไม่จอยบอกอัดฉีดดาวเรืองหน่อยเช้านี้อัดฉีดให้เรียบร้อยแล้วนะ
รีบเดินจังดาวเรืองคิดถึงพี่ฟ้าละสิ หืม
ถึงโรงเรียนก็มอมแมมเหมือนเดิม
ดูดูดูงวงเขา
อืม เจอพี่แซมเสกทรายใส่ตรงนี้เลยอีก อืม
ดาวเรืองเดินดีๆนะ อย่าให้พี่แซมเสกทรายใส่ได้ล่ะ ดู
อืม
ตั้งท่าแล้วนะ ดาวเรืองกลัวเลย
เอา ชนเสาเลยทำเก่งชนเสาหักเลย
<laughs>
เจ็บเอา
ดาวเรืองดาวเรือง
ไม่แน่นี่ว่าเออชนแรงๆ เออ เออน่ะ เออน่ะ
มันแต่คิดถึงเหรอ
รีบเดินรีบเดินพี่ฟ้ารออยู่โรงเรียนแล้วดาวเรือง ดูดูดู วันนี้จะแวะหาพี่ฟ้าไหมวันนี้ รีบเดินเลยรีบเดินเลยคุณนาย ใส่อยากไปโรงเรียนเสาร์อาทิตย์เมื่อกี้ก็ไม่ได้ไป ยังยังยังอยากอยากแวะอยู่ เราจะไปหาใครจะไปหาพี่ชูบ่
ไปแล้วบอกว่าไม่ไปหาพี่ฟ้าแล้ว ดาวเรืองบอกว่าไม่ไปหรอกหาพี่ฟ้าไม่ไปแล้ว
อุ้มบุญร้องอีกแล้วเดินผ่านตลอด
อุ้มบุญร้องไห้แล้ว เดินใครเดินผ่านได้แล้วนะอุ้มบุญน่ะ
รีบเดินรีบเดินพี่ฟ้ารออยู่โรงเรียนคุณนาย พี่ฟ้ามายัง พี่ฟ้ามาแต่เช้าเลยพี่ฟ้า อืมพี่ฟ้าคำรามเราดาวเรืองละ หูกลางหูกลาง กินอ้อยกินอ้อยพี่ฟ้าอย่าพาดาวเรืองระทึกล่ะ ยืนกินเฉยๆนะ ดูดูดู ดาวเรืองมาแล้วดาวเรือง มาแล้วมาแล้วคุณนายมาแล้ว จะเป็นยังไงวันนี้ ดูหางหางชี้หางชี้ อืม นี่ไม่มีเสียงให้แม่แม่เลย ไปเยอะไปเยอะไปไหนนี่ดาวเรืองจะไปไหน กินอ้อยแล้ว เดี๋ยวดาวเรืองจะไปหาเจ้าเจ้า อืม
จ้าเอ้ย จ้าเอ้ย
ดูเสียงเขาร้อง
อ่ะ
เอาละ
จ้าเอ้ย
กินอ้อยปะละ
จ้าเอ้ย
อ่ะกินอ้อยลูกกินอ้อยอ่ะ
อ่ะ จ้าเอ้ย เจ้าไม่สนใจเลยไม่ใช่พ่อไม่สนใจเลย
โอ้ อ้อยก็บ่กินอ้อยก็บ่กิน้
โอ ตาจะพ่อดิ
อ้อยก็บ่กิน
พ่อโตตกมันมาเจ้าเถื่อ เป็นหาอย่างดอก
ทักทายดาวเรืองหน่อยสิเจ้า
ไม่ใช่พ่อเขาไม่สนใจหรอก
บ่ห้องบ่เอกบ่อักหาเลย
ไปแล้วไปแล้วคุณนาย ไปประจำที่
ไปแล้วเขาไปแล้ว
นี่หางชี้หางชี้ อย่าพาระทึกละพี่ฟ้า
เจ้ามองมีโลด
ดูดาวเรืองดาวเรือง
เอาสร้างมากกับยางว่าอย่าง เอาเอามากเอามากกับยาได้กินตัว ที่นำมัดโลดอร่อยไม่ได้ดำเอาไปอีก
อร่อยไหมคุณนาย ดูสิ มันยังจะทักพี่ฟ้าอีก
เออเออเออ
บ่มันจะมีกำหนดอันตราตั้งก็มันจะดังกีด
ฮะอาจจะนั่งทั้งรถซื้อๆนะพยาดา
ไปแล้วไปแล้วดูดูดูพี่ฟ้า ไปแล้วดาวเรืองไปผูกก่อนนะพี่ฟ้านะ ยืนอยู่ตรงนี้นะดาวเรืองก็จะยืนอยู่ข้างๆนี่แหละ คุณนายคุณนาย
เสียงดังดัง ดังดัง
เดี๋ยวมากินกล้วยวะเจ้า
ดังดังเร็วๆดังดัง ดังดัง สวยๆได้แค่นั้นนะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
อันไหนหมุนหมุนหมุนทำยังไงหมุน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 ทำยังไงหมุนหมุนหมุนโอ้ มามาไม่ต้องแก้โซ่ดอกให้กินอยู่ บอกให้หมุนซื้อๆ อ่ะหมุนหมุนก่อนหมุนหมุน
ดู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 ทำเลย
โอ้หมุนให้จังสั้นที่หมุนน่ะอ่ะโอ้หมุนให้จังสั้นเอ้ย หมุนไปในจังสั้นสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ปูไปหาเดี๋ยวให้ปูไปหา เดี๋ยวให้ปูไปกอด
ตำนานดิ
เต้นเต้นเต้น เต้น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 
ดูดูดูทำเลย
มุนนี่บ่ได้ไปนำสร้างป่ามุนนี่ไปนำผู้บ่าว
ไปนำผู้เบา
เดี๋ยวเขาถือใจเขา
ผู้เบาได้ไปนำอาลา เอ๊ะ
เอาเต้นละเต้นเต้นเต้น เต้นลูกเต้นเต้นเต้นโอ้เต้นซ้ำนั่นอู้ เต้นพอจะได้กินอีหลีตัวนี้
สวัสดีจ้า จ้าจ้าเอ้ยสวัสดีจ้าสวัสดีครับ เก่งเลยอาบน้ำสาเธอ เธอเธอ
เอาเต้นเต้นเต้นเอาเต้นเต้นเต้นพาปูเต้นแล้วพาปูเต้นเออ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้
อู้
ระวัง
โห
ระวังไข่ระวังไข่
เฮ้ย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 
ระวังไข่ เอาไหมลูกเอาไหม
เฮ้ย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 เออ
เออเออนี่ซ่อมเน่นเลย
เต้นดีๆเอายกขาดิเสือเสือเสือขาดิเสือฮึบฮึบเออเออเออโอ้ได้แค่
เออ
ไล่รอบเดียวเท่านั้นแหละ
ได้แค่นี้น่ะนะเจ้า
เจ้าบอกว่าซ้ำนี่ก็ได้กินแล้ว
เอามาไหมฮึบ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 เต้นโยกขาขาเอ้ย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 โอ
เต้นไหมลูกเต้นไหม เออเออเอาไหม้
ย แต่ละเทือได้เทือเดียวเทือเดียว คือดอก
คู่ไหนสอนนี่ล่ะ
คือดอกคือดอกคือดอกเอ้ยเฮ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 ้ยสวัสดีจ้าสวยๆจ้าสวยๆ
ฮะ
เออเก่งครับ
อ่ะสอนปูเต้นไหมสอนปูเต้นไหมปูเต้นมาเป็นได้ไหม
เต้นครับเต้นครับอึ๊บเต้นเฮ้ย
สอนไหม
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ
ก้าวไปก้าวมาแล้วก็วางใช่ไหมเจ้า อืม ดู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 ยังไม่ทันได้สั่งเลยเออดู
เอาก็หิวเนาะเมื่อไหร่จะให้สักที
เต้น เต้นโชว์แล้วเต้นโชว์แล้ว
ได้น้ำอุ่นออกจากห้องน้ำเลยพี่น้องจ๋า ต่อไปนี้ไม่ได้ยินเสียงนะ เออไม่ไม่ได้สับซ้ายสับขวาแล้วนะ ต่อไปนี้จะเป็นคนสะอาดแล้วอาบน้ำ
โอ้ยเจ้าเอ้ยผู้ใดพาเต้นจังสี่ พอเริ่มที่พาเต้นจังสี่
อาบน้ำอุ่นเวลาหยุดอาบก็หนาว
เอาไหมเอาไหมเอาไหม เต้นไหมและเต้นไหม
เอาไหนเต้นไหมเต้นไหมเต้นไหม เต้นไหมลูกเต้นไหม เต้นสวยๆเต้นสวยๆไม่เอาไม่เอา เต้นสวยๆ สวยๆสวยๆก่อน อู้มันงามซ้ำนี่นะหมดแล้วพอแล้วที่นี่พอแล้ว
เดี๋ยวยังไงแล้วก็ขอฝากคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง
จ้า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 
กดติดตามในช่องพลายทองคำด้วยนะคะ
ท่ายืนดูท่ายืนดูท่ายืนโบเบ้
สวัสดีค่ะได้มาจากดาวเรืองใช่ไหมนี่ท่ายืนนี่ฮะเจ้า